ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุดโบราณหน้าแดจังกึมมาแล้วจ้า ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุด โบราณ ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุดโบราณโบราณ แปลว่าอะไร ชุดฮันบก ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุด ฮันบก ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุดฮันบก แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนเกาหลีใส่ชุดฮันบก แปลว่า แฟนเก่า จะกลับมาง้อขอคืนดี แฟนเก่าจะพยายามกลับมาง้อขอคืนดี เพราะเห็นว่าคุณเนี่ยมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าในขณะที่เขาลำบาก สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายท่านมีเกณฑ์จะได้คู่ครองเป็นคนต่างชาติ เป็นแม่ม่ายพ่อม่าย เป็นทหารตำรวจ ท่านมีเกณฑ์จะได้เนื้อคู่เป็นคนต่างชาติ เป็นแม่ม่ายพ่อม่าย เป็นตำรวจ มีดวงที่จะ มี คนรักใหม่ มีดวงที่ท่านจะได้คนรักใหม่ เป็นทหารเนี่ยได้ เป็นทหารตำรวจ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนต่างชาติ คนรักเก่าที่เลิกกับคุณไปอ่ะจะพยายามมาง้อ เพราะเห็นว่าคุณเนี่ยดูอู้ฟู่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น ในขณะที่เขาเนี่ยลำบาก เลขนำโชค 8 6 8 6 9 8 6 8 6 9 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ